Check the mic and make sure it sound right, boy.
สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับพี่เช่นเคย วันนี้พี่จะมารีวิวตัวละครใน All Star นะครับ มีทั้ง สี่ ตัว จริงๆแล้วมี ห้า ตัวนะครับ แต่ว่าซากุระมันเป็น สาม ดาว พี่เลยไม่ได้เอามารีวิวให้ดูกันนะ ตัวแรกก็คือคุจิกิลูเคียนะครับ แล้วก็อูโน่ แล้วก็รอยมัสแตงนะครับ แล้วก็จอมมารบลูนะครับ เราไปดูกันดีกว่าว่า สี่ ตัวนี้จะแจ่มแมวจะแค่ไหน ไปดูกันเลยเอาละครับ เราก็เข้ามาสู่การรีวิวตัวละครนะครับ ตัวแรกที่พี่จะรีวิวนะฮะ ก็คืออูโน่นะครับ อูโน่ในเรื่อง Black Clover แต่ในเกมนี้เขาจะตั้งชื่อว่า Lucky Green เอาละครับ อูโน่นะครับ จะเป็นตัวละครที่โจมตีแอร์นะครับ เป็นวง เอ โอ อี แต่วงจะแคบมากๆ วงนั้นแคบจริงๆครับ แต่ว่า skill จะเป็น skill เท่ๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าอูโน่จะดีสักแค่ไหนนะครับเราก็อัพขั้นเลย ขั้นที่สองใช้เงิน สี่ร้อย นะครับ ไหนดูเซมีสมุดสีเขียว พอจะอัพขั้นสองแล้วจะเปลี่ยนการโจมตีนะครับ ก็คือจะเปลี่ยนแอนิเมชันในการโจมตีนะ ใช้เงิน ห้าร้อย ซึ่งเราจำเป็นจะต้องวางบูมา โอเคครับ เราอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่า อ่า เพิ่มเลนส์ใหม่แก้วแล้ว มาดูครับว่าอนิเมะเป็นยังไง อ่า มีเพิ่มคำว่าจิงขึ้นมา ไม่ใช่สิ เพิ่มเสียงชิง อ่ะ เหมือนยิงเส้นอะไรไปนะครับ ดูใกล้ๆเดี๋ยว อ๋อ เป็นการเรียกธนูแสง สีเขียวยิงเข้าไปดัง จริง โอเคครับ มาอัพขั้นต่อเลย ต่อไป หกร้อย เพิ่มเลนส์มาหนึ่งเองนะครับ โอเคครับ อัพต่อเลย ถ้าเราอัพเป็นขั้นห้าแล้วนะครับ ก็จะเป็นเปลี่ยนการโจมตีนะ เปลี่ยนอนิเมะการโจมตีนะ โอเค อัพเลย ว้าว ก็คือจะโจมตีเป็นพายุ มีสายฟ้าด้วย แล้วก็เป็นลมด้วยนะครับ สีเขียว โอเคครับ เรามาอัพขั้นสุดท้ายกันเลย ว้าว อุโน่เป็นตัวที่ damage ไม่ธรรมดาเลยนะครับ อัพเต็มนะครับ เก้าร้อยสิบห้า speed ในการโจมตีนะครับ เป็น สี่จุดเจ็ด แล้วก็วงเป็น ยี่สิบห้า วงก็ยังแคบอยู่เหมือนเดิม โอเคครับ ตัวต่อไปนะครับก็จะเป็นรอยมัสแตงนะครับ เรามาวางกันเลยดีกว่ารอยมัสแตงนะครับ การโจมตีของเขาจะเร็วมากเลยนะครับ ขั้นแรกก็จะโจมตีเป็น เอ โอ อี แล้วนะฮะ จะโจมตีด้วยความเร็ว สอง วินะครับ แล้วก็จะติดไฟด้วยนะครับ แต่ว่าวง เอ โอ อี เขาค่อนข้างแคบนะครับ เรามาลองอัปเกรดดูกันนะครับว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ขั้นแรกนะครับใช้เงินในการอัพก็คือ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ นะครับ ยิงเป็นลูกไฟเลยนะ รอยมัสแตง ชื่อใน All Star Tower นะครับ ก็คือรอย Honda ทอย Yamaha ทอย Toyota เขาไม่ได้จ่าย โอเคครับ เรามาอัพขั้นต่อไปเลยดีกว่า อ่าแอนิเมชันก็ยังไม่เปลี่ยนนะครับ ต่อมานะครับ พอเราจะอัพเป็นขั้นสุดท้ายนะครับ เขาจะเพิ่ม range ขึ้นมาอีก ยี่สิบ นะครับ แล้วก็ลด cooldown ในการโจมตีนะครับ อีก ศูนย์จุดห้า อัพเลยดีกว่า โอเค คราวนี้นะครับ รอยมาสแตงนะครับ ก็จะโจมตีเป็น หนึ่งวิแล้ว แถมยังติดสถานะติดพิษด้วย เป็นไงกันบ้างครับ ตัวนี้โคตรโหดใช้ได้เลย เรามาดูหน้าตาเขาดีกว่า ว่าเขาจะเท่ขนาดไหน อ่า มีสัญลักษณ์เล่นแร่แปรธาตุอยู่ที่มือด้วยนะครับ แล้วก็ใส่ชุดเหมือนพวกทหารนะครับ ผมดำหล่อๆ เอากะ ดูครับ พอวางรอยแล้ว monster ไม่ได้เดินออกมาจากฐานเลยเห็นไหมครับ วงของเขานะครับ เท่ากับฟรีเซอร์หกดาวเลย แต่ว่าความกว้างของ เอ โอ อี นะครับ จะแคบกว่า แคบกว่าฟรีเซอร์หกดาวมากเลยนะครับ แต่ถามว่าเรื่อง damage ถ้าเราลองเอามาคำนวณดูแล้ว ตัวนี้ก็ค่อนข้างจะดีกว่านะครับสำหรับตัวพี่นะ ความรู้สึกของพี่ว่าตัวนี้มันน่าจะดีกว่านะครับ ด้วยความที่มันมีสถานะด้วยนะฮะ เราไปรีวิวตัวถัดไปกันเลย ตัวต่อมานะครับก็จะเป็นคุจิกิลูเคียหกดาว เริ่มแรกนะครับ ยังไม่ได้อัพอะไรเลย ก็จะเป็น speed สามนะครับ แล้วก็วง ยี่สิบห้า นะครับ เรามาดูกันว่าคุจิกิลูเคียนั้น มีโจมตีติดสถานะด้วยนะครับ ติดน้ำแข็งด้วย อย่างดี เอาว่าคุจิกิลูเคียตอนหน้าดาวนายกากมากเลยอ่ะ เรามาอัปเกรดกันเลยดีกว่านะครับ อ่า พอเราจะอัปเกรดขั้นสองนะครับ เราอัปเกรดขั้นสองแล้ว มันก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันในการโจมตีนะครับ พอเราอัพขั้นสองนะครับ มันก็จะเป็นการโจมตีแบบ เอ โอ อี รอบวงเลยนะครับ เรามาอัพขั้นต่อไปเลย ขั้นต่อไปนะครับ คุจิกิลูเคียก็จะเปลี่ยนแอนิเมชันในการโจมตี เป็น Ice Wave เรามาดูกันเลยว่าจะเป็นยังไงนะครับซูม ก็จะเป็นการปล่อยคลื่นน้ำแข็งออกมานะครับ รอบตัว โคตรเท่ แต่ว่าค่ายวงวงเมื่อกี้พี่ว่าเท่กว่านะ เรามาอัพต่อเลยดีกว่าครับ โอเค พอเราจะอัปเกรดขั้นห้าก็จะเปลี่ยนเป็น บังไค เป็นการโจมตีแบบปลดบังไคเลยนะครับ เรามาดูเลยดีกว่า เฮ้ย โอ้ เฮ้ย ปลดบังไค บังไค ดูตัวใกล้ๆนะครับ ว้า อ๋อ เปลี่ยนร่าง เห็นปะปลดบังไค ดูอีกที อ๋อ มีพูดด้วยนะ เรามาดูดีกว่าว่า damage ครั้งสุดท้ายของ ลูเคียนะครับ ตอนอัพเลเวลแปดสิบตันแล้ว damage จะแรงขนาดไหนนะครับอ้า พันเก้า damage พันเก้า speed ในการโจมตีหกวินะครับ แล้วก็ วงสามสิบห้า โคตรโกง มีตีติดสถานะฟอร์สด้วย สุดจริงตัวนี้บอกได้เลยว่าอย่างโหด ควรมีติดทีมไว้เลยนะเนี่ย ตัวนี้นะ คุจิกิลูเคียหกดาวนะครับ จำชื่อเธอไว้ โอเคครับ เราไปรีวิวตัวต่อไปกันเลยดีกว่า ตัวต่อมานะครับ ตัวสุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ก็คือ จอมมารบูนั่นเอง นะครับ เรามาลองอัพตัวละครนี้เลยดีกว่า โอเค ตอนแรกจะเป็นการโจมตีแบบธรรมดานะครับ ยังไม่ เอ โอ อี นะ ขั้นที่สองก็ยังไม่เป็น เอ โอ อี นะครับ พอเราอัพเป็นขั้นสามนะครับ ก็จะเป็น เอ โอ อี แล้วนะฮะ ห้า แต่ยังไม่เป็น เอ โอ อี รอบวงนะครับ เรามาอัพต่อเลยดีกว่า โอเคครับ ถ้าเราอัพเป็นขั้นห้าจะปล่อย Destruction Bow Air จอมันบูสามารถโจมตี Air ได้ด้วยนะครับ ดูฮะ ว้าว อันนี้คือ พออัพแล้วเป็นการโจมตีรอบวงเลยนะครับ วงค่อนข้างกว้างนะ เอาว่า damage เจ็ดร้อยสามสิบ โอเคครับ ถ้าเกิดอัพเต็มจะเป็น damage เท่าไหร่นะ อ๋อ damage เก้าร้อยสิบ ธรรมดาที่ไหนนะครับ จอมมารบู ดูน้องบูของเรา อ่า ว้าว ถึงหน้าตาน้องจะไม่ดี แต่น้องก็โหดพอใช้ได้เลยนะเนี่ย รอบวงแถมสอยนกได้ด้วยอ่ะ สุดจริงตัวนี้นะ เอาว่า น่าหาซื้อหาใช้กันไหมล่ะครับทุกคน โอเคครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการรีวิวตัวละครทั้งสี่ตัว ชอบกันไหมครับ ตัวละครที่เข้ามาใหม่ ชอบตัวไหนก็คอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะครับ ว่าชอบเพราะอะไรนะฮะ และอย่าลืมนะครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์และกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อจะไม่พลาดในการแจ้งเตือนในคลิปต่อๆไป แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายครับ